จังหวัดสุราษฎร์ธานี Kick Off โครงการพาหมอไปหาประชาชน ขับเคลื่อนนโยบายด้านสาธารณสุข ยกระดับคุณภาพชีวิตทุกกลุ่มวัยทุกมิติ ให้บริการอย่างมีคุณภาพ มีมาตรฐาน เชื่อมโยงกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ รักษาโรคเฉพาะทาง ให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกล มอบให้เป็นของขวัญแก่ประชาชน โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นหนึ่งใน 4 จังหวัดนำร่อง Kick Off 7 คลินิก 72 ครั้ง 77 จังหวัด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
แล้วโรงพยาบาลยุพราชนี่ก็เป็นโรงพยาบาลที่เคยสร้างในที่ไกลๆก็คล้ายๆเป็นที่นำร่องในอดีตมาแล้ว เราก็จะมีการยกระดับโรงพยาบาลพระยุพราชเนี่ย ให้เป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัยเรียกว่า Smart Hospital เนี่ยนะฮะ โดยใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะเป็นคล้ายๆมีกิจกรรมที่มอบเป็นของขวัญปีใหม่ 67 ให้ประชาชน แต่ที่นี่ที่เวียงสะเนี่ยนะครับ ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ ก็คือเพิ่มเป็น 15 คลินิก นะครับ ซึ่งได้ประโยชน์กับประชาชนมาก มันเป็นการเหมือนพัฒนานำหมอไปหาประชาชนจริงๆ เพราะว่า หลายๆอย่างนี่เป็นโมบาย ซึ่งอันนี้ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชน แล้วมันก็จะทำให้คนได้คิดว่า ระบบสาธารณสุขเมืองไทยเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนี้ นะมีหมออยู่รพสตครบก็ตามกฎหมายบังคับว่าอย่างนั้น แล้วก็มี การบริการที่ได้คุณภาพและทั่วถึงและรวดเร็ว ก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราต้องการ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีความพร้อมในการขับเคลื่อนตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ในการฟื้นฟูสุขภาพ มุ่งแก้ปัญหาประชาชนในท้องถิ่น เน้นให้บุคลากรสาธารณสุขไปหาประชาชน ทำให้ประชาชนเข้าถึงง่าย แม้จะอยู่ห่างไกลพื้นที่บริการ รักษาครอบคลุมถึง 15 คลินิกเฉพาะทาง ได้แก่คลินิกตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง หรือ เอ็กโค คลินิกรถเคลื่อนที่ โรคหลอดเลือดสมอง Mobile Stroke Unit คลินิกคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด วัณโรค มะเร็งลำไส้ใหญ่ ลำไส้ตรง มะเร็งตับ มะเร็งท่อน้ำดี คลินิกวัคซีนป้องกันโรค คลินิกกระดูกและข้อ คลินิกทันตกรรม คลินิกผู้สูงอายุ แพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีน ถือว่ามีความพร้อมในการบริการประชาชนอย่างทั่วถึง
วันนี้เราประสบความสำเร็จมากนะครับ เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเราตั้งเกณฑ์ไว้ 7 คลินิกที่จะให้บริการพี่น้องประชาชน สุราษฎร์ธานีเราทำได้ถึง 15 คลินิก มีผู้เข้าร่วมรับบริการวันนี้ร่วม1,000 คนนะครับ ซึ่งตรงนี้เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนจริงๆครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเครือข่ายของแพทย์ในภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี โรงพยาบาลยุพราชเวียงสะ โรงพยาบาลอื่นๆนะครับ ในสังกัดกรมสุขภาพจิต โรงพยาบาลสวนสรานรม กรมควบคุมโรคนะครับ โรงพยาบาลมะเร็งจากกรมการแพทย์ โรงพยาบาลเอกชน ทุกๆคนมาช่วยกันที่นี่ครับ มาเพื่อจะอำนวยความสะดวกในโครงการพาหมอไปหาประชาชน และก็คิดว่ากิจกรรมตรงนี้นะครับ กระทรวงสาธารณสุขจะขับเคลื่อนไปยังทุกจังหวัดในภาคใต้และทั้งประเทศไทยนะครับ ทีมงานสาธารณสุขทุกๆคนนะพร้อมจะขับเคลื่อนโครงการนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนครับ
โครงการพาหมอไปหาประชาชน เพิ่มโอกาสเข้าถึงบริการ คัดกรองโรคทั้งกลุ่มทั่วไปและกลุ่มเสี่ยง ของโรคมะเร็ง เป็นนโยบายด้านสาธารณสุขที่นำมาซึ่งประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน ยกระดับคุณภาพชีวิตทุกมิติ ให้ได้รับบริการที่ดีจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เป็นของขวัญที่รัฐบาลมอบให้แก่พี่น้องประชาชน ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ กัญญณัฐ ตะวันลิขิต ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี